เอออ๋อโอ้แหลก ความแหลกระดับเทพเจ้า ไอ้ชิมันอยู่ที่ไหนเนี่ยเอาสอนเล่นเลยเอาสอนกูเล่นเลยเอาจอยสติ๊กอ่าโอเค อ่าอะไรบลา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  เอาเชื่อมีกล่องอยู่ open ปีนออกดูซิมันมีอะไร เก็บมาให้หมดแล้วกล่องก็หายไปเลยอ่ะเนี่ย ระบบสมจริง โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่กับผมเองนะครับ ArtitTO AKC นะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม เกมอะไรวะเออเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันครับโหลดเสร็จมารีบปุ๊บเลยนะเออเห็นมันเป็นแบบ demo นะ อันนี้อะไรอ่ะ กดไปที่กระเป๋า อาหารหมา อาหารหมากระป๋องอ้าวกิน เต็มห้าสิบ อะไรล่ะล่ะ หาอะไรดื่มน้ำสินะ อ่ะฮะเครื่องกรองน้ำฝน เอาไว้ตรง นี้ อ้อเกมนี้ก็จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายซึ่งมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในทะเลทรายด้วยล่ะถ้าผมไม่อยากจะพูดนะ น่ากลัวมาก นี่กับกราฟปรับกราฟิก อ่ากราฟิกเอา low low ก็พอเราสับกาก อ่าฮะ โอเค อันนี้ก็พอดูได้เฮ้ย sensitivity มันน้อยไปอ่ะ อันนี้นี่เพิ่มหรือลดวะเนี่ยอ่ะ เอ้า what the heck เล่นได้แค่นี้เหรอกระจอกเกิน นี่อะไรอ่ะ tap on water collection iron อ่ะฮะ อ๋อ water bottle clean speed ได้ด้วย ไม่รู้ว่าน้ำสะอาดหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่า speed ได้ อ๋อเราได้น้ำกินแล้วอึกอึกทำไมน้ำมันดำๆวะเฮ้ยทำไมน้ำมันดำๆเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย มันไกลมากที่จะกาวอะไรสักอย่างจากพื้นดิน แม่งสอนเกือบสี่นาทีอะ ได้ไม้เหรอ เฮ้ยมีเมืองด้วยหมายความว่าไงกัน ไม่กล้าไม่กล้าขึ้นเลยวะ โอเค อ๋อมีการอัพ perk ด้วยเอาว่า เชด เกมดีไง เฮ้ยมีหลอดสับประหลาดขึ้นด้านบนด้วย เดินแค่นี้มันก็ยังได้ยินเหรอวะ โอเคเราต้องค่อยๆเดินไปนะครับ กังฟูไง งับ อ่ามามามา ชึบ ลองเก็บจับตรงไอคอนใช่ไหม เฮ้ยเสียอะไรวะ อ๋อกระบองเพชร เฮ้ยไม่มีเสียงด้วยได้ไฟเบอร์ ตัดมาเลยตัดมาเลย เออ What is this ไม้ใช่ไหม งับเอามา มาทุกคนไปต้นไม้ตรงไหนดีอ่ะ เชี่ยมันเพิ่มอ่ะดูดิไปต้นนู้นไหมไปต้นนู้น เราไปสำรวจเมืองกันดีกว่า รอยังไม่เต็มนะจ๊ะ มันมีคนมายิงปะวะ อีเสียว เสียวจริงๆเฮ้ยเก็บของแบบไหนวะอะไรไง เดี๋ยวต้องหยุดเลยเนี่ยเฮ้ยแต่มันรถเร็วอยู่นะคงไปที่เมืองง่ายขึ้นหน่อยนะโอ้ยรถเมืองแรกเลย จะสับไปจอกันนะช่วยไม่ได้แค่ต้องทนดูไปในเมืองก่อนไปในเมืองก่อนใจเย็นแม่หนูน้อยขอไปปิดพัดลมแป๊บหนึ่งไม่รู้เป่าไหมหรือเปล่า ป้าปิดแล้วอุ้ยโอ้โหเกือบโอ้โหไม่ได้มองหน้าจอเกือบแล้วนะนะ เฮ้ยเกมอย่างงี้เฮ้ยมีอะไรอ่ะมีอะไรปริศนาอีกสิบสามเมตรแล้วก็มีวงไพ่เหรอมีไพ่ กระโดดไม่ได้เฉย อ่าฮะ มีอะไรอยู่ในบ้าน ให้ต่อยได้ดู ระบบสมจริงอ่ะวิ โว้ ว้าวสายเขียวถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ยสมัยนั้นมีกัญชาด้วยเหรอวะดูนี่ครับเทคโนโลยีโอ้โหมีบ้องด้วยนะครับโอ้โหว้าวเทคโนโลยีอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ วัดกระดูก อะไรโอเพนอ๋อไม่ใช่กระดูกเลย ผมไม่มีสักอันน่ะ กระป๋องเปล่าเอาไปนะเออไรประโยชน์เกมมันไรประโยชน์ มันต้องเปิดใหม่ด้วยเหรอวะ อ่าฮะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อืม มี
お前はもう死んでいる。何？
ว้ายว้ายโอ้โหโจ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 เมโจ ไอ้เชี่ยเฮ้ยอยู่ดีโผล่มาเฉยเลยหมายความว่าไงวะ โดน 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 ฉก วืดไปหนึ่งที โป๊ะ โชะ เอาแตก ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย กูฆ่างูได้เหล็กเฉยเว้ย มหัศจรรย์ ที่ต้นเลยอ่ะ เฮ้ย อยากทิ้งเลยอ่ะ เฮ้ย อยากได้กระเป๋าเพิ่มอ่ะ มีให้เก็บกระเป๋าไหม นอกจากเติมมานะ มีอะไรใกล้ๆด้วย โอ้ย กล่องอีกแล้ว อ่าฮ่าฮ่า collect all เลย อ่าฮะ อย่าค่อยมาเก็บซากงูแล้วกันนะ คงว่าจะไม่หายไปไหน เฮ้ย กระเป๋า ปนซับ อ๋อ ได้ อะไรอ่ะ collection What the hell มีสปรินเตอร์ด้วย โอ้โห วิ่งหนีได้เลยนะเนี่ย ได้ไม้ฟรีอ่ะ อ่าฮะ ห้ากล่องงั้นเหรอ โอ้ เหลืออีกสามเหลืออีกสองเหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย ของแม่งเยอะจริง สงสัยต้องคับกล่องละ เออ โอเค ไปไปด้านบนด้านบนด้านบน เอ้า ไปได้ปะเนี่ย โอ้ ได้ได้ได้ โอ้ย อยู่บนหลังคาได้ยินอีกเลย แม่งหูดีจังเลย เฮ้ย โอ้ เก็บเลย คืออะไรอะ correction หนึ่ง โอ้ย น้อยแท้นอ โอเค ผมว่าผมไปสร้างกล่องดีกว่านะ ป้าบ อ๋อ นี่ไงเชือก อันนี้ใช้ไม้อะว่าละ มันเป็นเส้นใยอะนะ <laughs> รอสองนาทีอ่ะ <laughs> จะบ้าตาย อันนี้เปิดไม่ได้นะให้กูสร้างทำไมเนี่ย เอ้า นี่เอาไป ชีสมา เฮ้ย ใช้ชีวิตกลางทะเลทรายกับกราฟิกระดับ Full เอช ดี นี่มันยากจริงๆ อยู่นี้จะละลายที่ไหนก็ได้นะ มันไม่ดีหรอก ได้กล่องมาแล้ว ได้เท่าไหร่อ่ะ อู้ ยอดเยี่ยม อาหารไว้นี่ก่อน เอ้ย อาหารไม่ต้องไม่ต้อง เอาน้ำไปก็พอ ไปฟาร์มต่อไป โอ้ย โอ้ย ทรัพยากรฉัน อ้า กูว่าแล้วไง ไอ้เกมเวน อะไรเอ้า ตัวอะไรวะ ก็ แล้วเมื่อกี้ร้องทำไมวะ อืม สอง โชก เอ้า เอามันฉกไว้ทีหนึ่งเหรอ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรขนาด เอ้า โอ้ย ติดพิษด้วย ติดพิษด้วย เชี่ย งับ งับ เฮ้ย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  เชี่ย เราประมาท เราประมาท เออ มันก็ร้องจังเลยเว้ย เฮ้ย ซาว เอาลงหน่อยดิ โถ่เว้ย เดี๋ยวคนเขารำคาญนะ โอ้ โอ้ ไรประโยชน์สุดๆ มันเอาไว้อัพ skill มันก็น่าจะมีประโยชน์ลงมั้ง ไป ไปต่อ ไปต่อ คราวนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ ฟาร์มอย่างเดียว อยู่ในเมืองนี่แหละ อือฮึ อือฮึ เจองูอีกแล้วมันฟอฟอมาอย่าเพิ่งใจเย็น เฮ้ย เป็นอะไรมากเปล่าวะ อ่าฮะ อืม อืม หนึ่ง อืม สอง เอา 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 อะไรวะ เอาโดนกูด้วยเหรอ อืม หนึ่ง รู้มันพ่นพิษวะ อุ้ย ฉกไกล ฉกไกลนะ ฉกไกลนะ ตายไปดิโด โดนอะไรอีกเนี่ย จะติดพิษงูตายเลย ไม่เอานะ โนโนโน เฮ้ย ในบ้านแทนที่จะมีของ มีงูซะนั้น อ้าว พ้นพิษ มาดิ งูพิษไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะนะ ก็ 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 ก็เอาตายได้อะนะ โอ้ โอ้ไม่นะเพื่อน โอ้ ไม่ บ๊อบ แล้วอยู่ที่นี่มานานหรือเปล่า กูเข้าไปไม่ได้ด้วย โอ้ นั่งแช่ถังเลย ไอ้ตกส้วมตายแน่เลย กำลังขี้อยู่ ไม่นะ ดีเทลโครงกระดูกแม่งโคตรเหมือนจริงเลย โอ้โห ขอให้นายไปอย่างสุคติแล้วกันนะ โอ้ มีงูเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย มีแต่เชื่อ อ้าว อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ อยู่ข้างนอกเหรอ ข้างหลังบ้าน โอเคอย่าไปดูกันดีกว่า วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรหรอก อ่านี่ไง มันเนียนมันเนียน ปะหนึ่งอัน มานี้บ้านสุดท้ายแล้วอย่าไปต่อดีกว่าเสียเวลา อ่า มีไม้ก็เอาไปไม่ได้โอ้ยเนาะ มีงูเห่าบ้างเนี่ยไม่มีนะเออ เจอมาสามบ้านละ อาหารกับ อะไรเนี่ย แว่นขยาย เอามาเพื่อ ไม่รู้เอามาก่อนแล้วกันนะ อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตไง มีศพควายตายด้วย โอ้ เจสัส นี่ก็น่าจะเป็นวัว โอ้แม่งตั้งโชว์อย่างนี้เลยเลยนวดนกพิราบด้วยเนี่ย อือฮึไปต่อ หมาก็เอาหูเอาหูกันนะ นี้เรามาสำรวจแล้ว ตัดได้ไหมเนี่ยถามจริง ก็มีแล้วนี่ทำไมตัดไม่ได้ เอ้า โอเค แร่เหล็ก เออ เว้ยคนเรามีเสียงด้วยชีต เออ เออ ได้อะไรอ่ะ ได้ซิลคอนได้เหล็ก เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ออโคสโตนอโคสโตนอโคสโตนเอา เกลี้ยง ขุดจนพังเลยเว้ยเฮ้ย เอ้ย โอเค ได้มาละ ปลูกอะไรดีนะ มันฝรั่งไหมเออมันฝรั่ง What the heck bro เฮ้ย คลีด เอ้า unlock Jesus อะไรของคุณวะเนี่ยโอ้ อะไร mailbox supply อ่ะ supply เทคไม่ได้ของเต็มตัว เอ้าขึ้นเลยเหรอ อ๋อโอเคโอเคขึ้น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 ก็ขึ้นอ่ะขึ้นก็ขึ้นอ้าว โยโยโย่ ค้างเลยแม่โจ อีกกันนะ อืม เอาว่ะ เราไปจอดเมืองหน้าแล้วจบ part เลยดีกว่า มันน่าจะง่ายกว่านะ ไหนว่างั้นไหม ของกูเต็มตัวแล้วนี่ฮะ ก็ไม่ได้เต็มนี่ เออก็แปลกดีแฮะ ได้เวลาสร้างกล่องเพิ่มแล้ว เอาไปเมืองหน้าเลยดีกว่า น่าจะง่ายกว่า โอเคเราลงตรงนี้แหละ อ่า ตรงรถไฟนี่แหละ เทคเข้าไป ขอหินได้ไหม มีหินไหม อย่าบอกนะไม่มี แตก โอเคครับ ถ้าไม่ชอบทุกท่าน ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ มันเป็นถึงเวลาแล้วนะ ก็ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับ แบบเล่นเล่นเล่นค่อนข้างสนุกมากเลย เออ ผมว่าให้เกมเป็นเกมแบบ เกม mobile เอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายที่แบบน่าจะ เกือบดีอ่ะ เออ แบบ เรื่องตัดต้นไม้ทำไมกูตัดไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ น่าจะบั๊กแล้วมั้ง เพราะอันนี้เป็นเพิ่งรุ่นทดสอบนะครับ อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย